กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 17 พร้อมด้วยจิตอาสาจากทุกภาคส่วนร่วมมือร่วมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสารณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยการเดินเท้าเคาะประตูบ้านเพื่อที่จะได้ตรวจสอบและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายในภาชนะที่มีน้ำขังใส่ทรายอะเบตพร้อมทั้งแนะนำให้ประชาชนค่ะหมั่นสังเกตอาการที่อาจจะมีไข้สูงโดยเฉพาะในกรณีที่ตรวจไม่พบเชื้อโควิด -19 หรือว่าโรคไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณของโรคไข้เลือดออกค่ะอีกทั้งยังเน้นย้ำว่าไม่ควรใช้ยาลดไข้กลุ่มแอสไพรินยกเว้นยาพาราเซตามอลและควรรีบไปพบแพทย์ในทันทีหากมีอาการเข้าข่าย อย่างไรก็ตามนะคะตั้งแต่ต้นปี 2568 จนถึงวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคเหนือได้มีรายงานการพบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกแล้ว 2,188 รายจากยอดรวมทั่วประเทศค่ะ 14,780 ราย สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงจากโรคไข้เลือดออกยังถือว่าเป็นการสร้างความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดูแลรักษาสุขภาพของคนในชุมชนป้องกันอาการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งอาจสร้างปัญหาด้านอื่นๆตามมาก็เป็นได้ค่ะ